สวัสดีครับ พบกันเช่นเดิมครับกับบริษัท srsmartcar.com นะครับ วันนี้เราจะมาเสนอรถ ระดับกลางๆครับ ราคาไม่สูงมากครับ สำหรับคันนี้เป็น TOYOTA ครับ Sport Cruiser นะครับ 4 ประตู ครับ สีจะเป็นสีทรายทองครับคันนี้สีสันสวยงามสดใสออกแดดนี่เงามากครับ เรามาดูรอบๆรถกันก่อนนะครับ เป็นโฉม Tiger ครับตัวนี้ แม็กนี่ เปลี่ยนมาแล้วครับ ดอกยางก็ ไม่ต่ำกว่า2 ปีครับใช้ได้ครับ รหัสเครื่องครับ D4D Common Rail มีแม็ก liner ใส่มาให้นะครับ เผื่อเราบรรทุกของมันจะได้ไม่มีรอยครับ กระบะนี่ เดิมๆครับ ไม่มีรอยไม่มีการเฉี่ยวชนครับ เม็ด จากหัวน็อตไม่เคยแกะครับ รอยอาร์คจากโรงงานอยู่ครบครับ มีบันได หลังให้ครับจะขึ้นลงง่ายครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับ เครื่องตัวนี้เป็น ระบบ Common Rail 2,500 ซีซี พร้อมเทอร์โบครับ มีระบบเบรก ABS มาให้ครับ ป้องกันล็อกล้อ เวลาเราเบรกใน ช่วงเวลาคับขันนะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดาครับ ดูจากห้องเครื่องนะครับ สภาพเครื่อง สดมากครับ ไม่มีคราบน้ำมันใดๆทั้งสิ้นครับ เจ้าของใช้งานมาน้อยมากครับ ดูจากสายพานครับ สภาพเหมือนใหม่ เทอร์โบนี่เป็นเทอร์โบ standard จากโรงงานครับ อัตราทั้งต้นทั้งปลายถือว่า กำลังดีกับรถเครื่อง 2,500 ครับ ดูครับ คานหน้าเดิมๆครับ ไม่มีการชนครับ สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับจากโรงงาน ขอบฝากระโปรงรอยกาวอยู่ครบ ครับ สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ ดูจากเสาประตูครับ สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบ
เป็นไงเล่นสนุกยังเลย
ตัวนี้จะมาเป็นกระจกไฟฟ้าจากโรงงานแล้วครับ 4 บาน ภายในเป็นเบาะกึ่งกำมะหยี่ครับ สภาพภายในเรียบร้อยครับไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นครับ ค่อนข้างสมบูรณ์ ระบบเทปนี่เป็นวิทยุติดรถจากโรงงานยังเป็น เทปคาสเซ็ตอยู่นะครับ ดูเลขไมล์แล้วจะตกใจครับท่านผู้ชม 62,000 ครับ ไมล์แท้ๆจากโรงงานไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นครับ ตัวนี้จะมีนี่ครับเป็น ออปชั่นเหมือนรถเก๋งนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้ ตรงนี้จะเป็น ไล่ฝ้าครับเวลาอากาศเย็นมากๆจะเกิดฝ้า ครับ ที่ปัดน้ำฝนนี่มีให้อยู่ 3 สเต็ปครับช้ากลางเร็วครับ ใช้งานง่ายครับรุ่นนี้ ที่เท้าแขน มีช่อง สำหรับใส่ แก้วน้ำได้ครับคนนั่งหลัง ใส่ได้2แก้วครับตรงนี้ เก๊ะกลางจุของได้ค่อนข้าง เยอะเหมือนกันครับ พรมเพิ่มถือว่ายังใหม่อยู่ครับคันนี้ ตรงนี้เป็นฝาถังเติมน้ำมันครับ
น้องแจนยืมสายพ่วงให้
เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ไม่ต้องยาวมากนะสายสั้นนะ ของเขาสายมันเล็กไงตามไม่ติดเลยเงียบกิ๊บเลย
ด้าน อ๋อ ดูครับ ฝาถังน้ำมัน ไม่มีรอยแกะเลยครับ เดิมๆจากโรงงานครับ ถ้ารถชนมาฝานี่เป็นชิ้นแรกที่จะแกะครับ คัสซีสวยครับ สีบอดี้ชุดพ่นจากโรงงานมายังอยู่ครบครับ ไม่มีสนิมเลยครับ ดอกยางนี่2 ปีลืมครับ ใช้ไปเลยครับ ไม่ต้องกลัว แหนบเนิบเพลาเดิมโช้คเดิม ทุกอย่างยังดีครบครับ ช่วงล่างสะอาดใหม่เอี่ยมครับ ไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้นครับ มาจากโรงงาน ดูครับ สำหรับรถคันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่ง ทางเลือกนะครับ ผู้ที่สนใจรถ ราคาไม่แรงจนเกินไปครับ เชิญมาดูมาลองขับที่โชว์รูม SR Smart Car ได้เลยครับ วันนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ